มึงเห็นไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามึงทำพลาด โอ้ มึงคิดเหรอว่ากูไม่รู้เกี่ยวกับหุ่นยนต์ที่มึงไม่สามารถที่จะฆ่าได้ฮะ มึงคิดเหรอว่ากูไม่สังเกตกับสิ่งนั้นน่ะ กูเห็นได้ทุกที่ อย่าอย่าขอร้องอย่าคือคือคือฉันคือคือฉันขอโทษคือฉันขอโทษฉันทำไปฟฟังนะฟังนะ คือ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 ว่าเราคือว่าเราก็เล็งไปหามันแล้วแต่แต่แต่ว่าเราก็ทำไม่ได้ เพราะว่าฉันเจอลูกของฉันแล้วฉันก็ถูกเรียกร้องความสนใจ แล้วมันก็หนีไปเลย มึงคิดเหรอว่านั่นคือข้ออ้างที่จะทำให้กูไม่ทำสิ่งต่อไปนี้ ขอร้อง ขอร้อง เราก็มีแค่นี้แหละ ขอร้อง เฮ้ยท่าทางไม่ดีเลยนะ มึงเข้าใจไหม นี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมมึงต้องปฏิบัติตามคำสั่งของกู มึงมีหน้าที่ที่จะต้องทำ มึงก็จะต้องทำ มันไม่มีผลกระทบเลย แต่มึงไม่ทำตามที่กูบอก มึงทำผิดพลาดไป และใครที่ทำผิด กรรมก็จะตามมาหามึงยังไงล่ะ อย่า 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 อย่าทำนะ อย่าทำนะ มันจะไม่เกิดขึ้นแล้ว มันจะไม่เกิดขึ้นแล้ว มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว ขอร้อง ขอร้อง นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ทำผิด ขอร้องเถอะนะ หยุดเถอะ อย่าทำลงไปนะ มึงคิดเหรอว่ากูจะสนใจกับเรื่องเล่าของมึงอะ อย่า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 ขอร้อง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  เฮ้ยกูขอโทษนะแต่ว่ากูต้องทำสิ่งที่กูจะต้องทำอ่ะ ไม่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 อย่าอย่า ขอโทษนะที่กูจะต้องเลือกทางนี้อะ ฟ็อกซี่ ไม่ ฮะ เออเออเออ เออเออเป็นไปได้ยังไง แกอย่ามาฆ่าเพื่อนของฉันนะ ฮะฮะ เฟรดดี้เหรอ ยัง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 ไงอ่ะเป็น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 ไปได้ยังไงเป็นเป็นไปได้ยังไง เออเออเออ เดี๋ยวนี้เอ้ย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  เฮ้ย แกจะต้องออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้ มึงคิดเหรอว่ากูจะทำแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวก็กล้าพูดเนาะในเมื่อฉันก็มีดาบอยู่ที่คอแกแล้วแกก็ไม่สามารถที่จะหนีไปไหนได้ กล้าพูดมากเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ เพราะว่ามึงก็ยังลืมอีกสิ่งหนึ่งเหมือนกัน มันคืออะไรล่ะ กูไม่ได้มาเพียงแค่คนเดียวนะ หืม ชั่วเออโอ้ย เฮ้ย ออกไปเดี๋ยวนี้ เออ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 บอกให้ออกไปไง เออ เฮ้ย เออ เฮ้ย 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 โอ้ โอ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ย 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 เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ฮะ อืม เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เออเออเออ อะไรเฮ้ย ฮะ เออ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 นี่เอ็งกำลังวางแผนทำอะไรอยู่นะฮะ เออมันก็แค่เป็นการล่อนั่นแหละนะ เชะเอ้ยฮะอะไรนะ เออ เออ เอมเออ เอมเอมเออเอมเออ เออ เรา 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 เราไปดีกว่า เอ้ย เฟรดดี้ ไง พวกเอง เป็น เอ่อ เธอเป็นไปยังไงฮะ ฮะ คือ เอ่อ เรื่องเล่ามันยาวอ่ะ ก็ไม่เชิงหรอกนะ แต่ว่า คือ เอ่อ ฉัน เอ่อ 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 ฟ็อกซี่ มีอะไรเหรอ เอ่อ เอ็ง เอ็งมาหาฉันหน่อย ฉันไม่อยากจะคุยกับเอ็งสักแป๊บหนึ่งอ่ะ เอ่อ เอิ่ม โอเค งั้นก็คุยดีกว่า เออ เรา เรา เราแค่หมายถึงว่าฟ็อกซี่อ่ะ ไม่ใช่เอ็ง เอ็งอยู่คนเดียวก่อนได้ไหมอ่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหมอ๋อโอเค งั้น ฉันก็จะ อืม ฉันจะยืนรอตรงนี้แล้วกันนะ โอเค งั้น เออ เดี๋ยว เดี๋ยวพวกเรากลับมานะ โอโอเค ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า พวกเราเป็นอิสระแล้ว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นตะกี้นี้น่ะ เรื่องก็ยาวเหมือนกันแหละนะ อะไรน่ะ คือมัน มันคือ เอ่อ ตุ๊กตาโปรดของ เอ่อ ร็อกแซน ตอนที่ร็อกแซนนั้นยังเป็นเด็กอยู่อ่ะ เอ้ย โอ้ เออ เออ ใช่ แล้วโควี่ แอนโทนิโอ แล้วเหลี่ยมอยู่ไหนอะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันเกือบจะทำแบบนั้นไปแล้ว ฉันเกือบจบทุกสิ่งไปแล้ว ทำไมฉันถึงต้องคิดแบบนั้นด้วยล่ะ ฉัน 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 ฉันคิดอะไรของฉันอยู่ ฉัน ฉันคิดแบบนั้นทำไม ทำไม เอาปืนนี่ออกไปจากฉันเถอะ ฉัน ฉันคิดแบบนั้นไม่ได้ ฉัน ฉันไม่ควรทำแบบนั้น ฟ็อกซี่ยังต้องการฉันอยู่ ฉันยอมมีชีวิตเพื่อให้เขายังมีความสุขอยู่ โอ้ นั่นแหละคือทำไมที่เราแล้วก็ล็อกแซนถึงต้องทำเรื่องแบบนี้ด้วย นั่นแหละทำไม ฉัน ฉันไม่อยากที่จะนึกเลย ฟ็อกซี่ มี มีอะไรเหรอ ฉันอยากถามเองสักอย่างหนึ่งหน่อยนะ ถามมาสิ เอ็งรู้ไหมว่าไอ้ตัวร้ายตัวนั้นที่มันทำให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นที่ร้านของพวกเราอะ มีอะไรกับมันล่ะ นี้ฉันกำลังมีภารกิจที่จะตามหามัน แล้วก็ฆ่ามันให้ได้ อะไรนะ ตอนนี้ฉันมีใครอยู่แล้วที่สามารถช่วยฉันได้ จำจิ้งจอกสีเหลืองนั้นในห้องนั้นได้ไหมล่ะ ตื่นมาได้ อะไรนะ แล้วเขาก็มาหาฉัน แล้วก็ทำงานร่วมกับฉันแล้ว เพื่อที่จะหยุดให้ตัวร้ายตัวนั่น เพราะฉะนั้นฉันก็ได้วางแผนไว้แล้วว่าฉันอยากจะให้เองแล้วก็ล็อกแซนมาร่วมงานกับฉัน เพื่อที่จะฆ่าเจ้านั่น เรารู้แหละว่าเองก็ไม่ได้มีพลังงานอะไรเยอะขนาดนั้น แต่ว่าพวกเองก็มีความสามารถพิเศษ และพวกเองก็รู้วิธีการใช้ความสามารถพิเศษพวกนั้นด้วย เพราะฉะนั้นฉันก็คิดว่าพวกเองสามารถทำได้นะ ฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว ฉันจะไม่ทำแบบนั้น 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 มันไม่เป็นฉันเลยที่ฉันต้องทำแบบนั้น เพราะว่าถ้าฉันทำลงไป ชีวิตของฟ็อกซี่ก็จะแย่ลง เพราะว่าชีวิตของฉันก็เปรียบเสมือนกับชีวิตของฟ็อกซี่ ฉันจะต้องอยู่เพื่อที่จะให้เขามีความสุขให้ได้ โอ้โหเอ็ง เอ็ง เอ็งหมายถึงอะไรไม่ ทำไม ฉันบอกว่าไม่ เฟรดดี้ ฉันจะไม่ช่วยเอ็งทำอะไรแบบนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอ่ะ เฟรดดี้ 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 ฟังฉันนะ ฉันก็ดีใจอยู่แล้วที่เอ็งช่วยฉันฆ่าพวกวายร้ายตัวนั่น ฉันดีใจอยู่แล้ว และก็ช่วยฉันกับล็อกแซนไม่ให้เจ็บตัว แต่ว่าฉันทำไม่ได้ แล้วแล้วทำไมล่ะ เพราะว่าถ้าฉันออกไปข้างนอก ฉันก็มีโอกาสที่จะเสียเธอไปได้ และในเมื่อฉันกับล็อกแซนเป็นอิสระแล้ว ฉันจะไม่ใช้ชีวิตนี้เสี่ยงอีกแล้ว ฉันทำไม่ได้ ฉัน ฉันขอโทษ ฉันไม่อยากที่จะเสี่ยงที่จะต้องมาเสียใครไปอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์พวกนั้นมันก็ผ่านมาแล้ว เราทั้งสองคนอยากที่จะใช้ชีวิต โดยที่จะไม่ต้องอยู่ตกอยู่ในความหวาดกลัว เอ็งคิดเหรอว่าฉันกับฟ็อกแซนจะต้องออกไปข้างนอก ในโลกอันแสนโหดร้าย เรา เรา เราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะนะ แต่ว่าฟ็อกซี่ เอ็ง เอ็งก็ ก็คิดก่อนนะ เอ็งได้คิดหรือยังล่ะก่อนที่เอ็งจะพูดอ่ะ กูคิดแล้ว เออ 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 กู กูผ่านอะไรมาหนักๆอยู่แล้ว กูทำไม่ได้แน่นอน เฟรดดี้ กูทำไม่ได้ กูขอโทษ เออ ฟ็อก ฟ็อกซี่ เราขอโทษนะ ไม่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  ฉัน ฉันเข้าใจเองแหละ เองแค่ไม่รู้หรอกว่าพวกเราต้องเผชิญกับอะไรมาบ้าง ถึงแม้ฉันจะบอกเองไปแล้ว เองก็ไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าเองก็ไม่เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ทุกอย่างต่อหน้าของเอง และเองก็ไม่สามารถที่จะบอกลาครั้งสุดท้ายกับคนที่เองรักไปได้ เองเคยเจอประสบการณ์แบบนั้นไหมล่ะ เดี๋ยวเองก็รู้เอง ฟ็อกซี่ อะไรนะ ฮะฮะฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮะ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 ล็อกแซนเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ล็อกแซน แล้วแล้วแล้วมันเกิดอะไร